พี่น้องเบเบบทัวร์อีสานใน อี พี นี้นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
ต้องบอกเลยครับว่าจังหวัดบึงกาฬเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่เราเจอเรื่องเซอร์ไพรส์เยอะมาก เราได้สัมผัสสิ่งแรกนั่นก็คือเรื่องของธรรมชาติที่มันอลังการมากๆ
สิ่งที่เราได้รับรู้นั่นคือเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อของผู้คนที่นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่หมูเกี่ยวกับเรื่องน้ำจัน
อืม ได้ยินเสียงน้ำไหม
ได้ยินค่ะ
นี่
เนี่ยไหลอย่างเงี้ยทั้งปี
และก็ตอนที่เราขึ้นหินสามวาฬนะครับ เราก็ได้เจอกับพี่โซ ซึ่งเขาจะติดสอยห้อยตามเรื่องความเชื่อมาให้พวกเราได้ฟังกันเหมือนกัน
อธิษฐานจิตโดยที่ไม่พูดออกจากปากนะ
อือฮึ
แต่ใจผมพูดไปแล้วอะ
ครับ
อืม
พูดไปแล้ว พอลงมาได้เฉยเลย
เราเริ่มจะสนใจ งั้นขอขึ้นถ้ำนาคีกันหน่อย
เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติและก็ความเชื่อของจังหวัดบึงกาฬ
ครับ ต้องพูดจริงๆครับว่าคำคำนี้เนี่ยอยู่กับพวกเราโดยตลอดความเชื่อ ความเชื่อ และความเชื่อ
เราก็เลยตัดสินใจกันว่าผู้คนมีความเชื่อกันล้นหลามขนาดนี้ เราก็
อยากจะไปรู้จักให้มากขึ้นครับนี่พี่ต้อยนะครับ พี่ต้อยเป็นพี่สาวเจ้าของ I am Pizza นะครับผม
อืม สวัสดีค่ะพี่ต้อย
I am Pizza ที่เราเห็นแฟรนไชส์กันอยู่ในกรุงเทพครับ แต่พี่ต้อยเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ที่บึงกาฬซะส่วนใหญ่ เพราะว่า อ่าทำทัวร์ด้วย ตรงนี้คือที่ไหนครับพี่ต้อยครับ
ตรงนี้คือเกาะดอนมะทองจะเป็นใช่ค่ะจะเป็นที่ปู่กับย่าอยู่แล้วก็จะมีต้นไม้
เกาะดอนหม้อทอง อือหือ
จะพาไปดูค่ะมีต้นไม้ที่
เป็นต้นไม้พญานาค
พญานาคใช่
คือ
อ๋อเดี๋ยวเรา
ใช่ใช่
คือเขาบอกว่าตรงนี้เป็นที่ที่
ไปดูกัน
insight มากๆที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใช่ใช่ที่เงียบสงบใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามีพื้นที่สองร้อยไร่
อืมอืม อืม
ๆค่ะ นี่
แล้วเราเวิ้งน้ำที่เราเห็นตรงนี้คือเรียกว่าอะไรครับ
ดอนหม้อทอง
ดอนหม้อทองทั้งหมดเนี่ย
หม้อทองใช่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 ค่ะแล้วก็ไปของอันนี้มันคือบึงโขงหลงอ้อมฝั่งนี้เขาเป็นเซกาที่ที่มันอ้อมไปของบึงโขงหลง
อันนี้คือดอนหม้อทอง อืม
ใช่มันมันยาวไปเลยอะค่ะ
เดี๋ยวนะครับตรงนี้คือนั่งเรือออกไป
อืม
ไปได้ไปเกาะดอนหม้อทองที่เราจะไป
ได้เหรอครับ แล้วออกไปยังไงครับ มีแต่หญ้าเห็นไหม
เนี่ยค่ะน้ำหมดเลยค่ะตรงนี้จะเป็นร่องน้ำทั้งหมดเลย
ก็คือไปตามร่องเนี้ยเหรอครับ
ไปได้ใช่ก็ไปออกเกาะดอนหม้อทอง
โอ้ เจ๋งดี
อืม อ่ะ
เรานึกว่าเป็นแบบว่าเป็นเหมือนบึงคล้ายๆบึงหนองหานอะไรเงี้ยที่ที่เราเคยเห็นเป็นกว้างๆแต่เดี๋ยวนี้เป็นแค่เป็นเป็นร่องน้ำแบบนี้
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นต้นไม้พญานาคกันก่อนครับ สวัสดีครับพ่อ
นี่นี่พ่อจ้ำกับแม่จ้ำ
อันนี้พ่อจ้ำเนาะ
สวัสดีค่ะ
พ่อจ้ำแล้วก็แม่จ้ำนี่ค่ะเนาะ
จ้ามธรรมดา
แม่มาแน่
ครับ
พาน้องมาแล้วมื้อนี้
แม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปอัน
สวัสดีค่ะ
ที่เส้นเรื่องอันไหนนะจ๊ะ
ครับพ่อจำแม่จำนะครับพ่อจำแม่จำนี่มันเป็นเหมือนตัวแทนเนาะตัวแทนของ
ครับ
ตัวแทนพ่อปู่แม่ย่าจ้า
ปู่ย่าเนาะ
ครับตัวแทน
ตัวแทนของปู่ย่านะครับที่ที่จะสื่อสารกับชาวบ้านสื่อสารกับทุกคนที่มากราบไหว้เนาะ
ครับ
ครับผม
งั้นขอไป
ไป
ขอพรต้นไม้คล้ายพญานาค
พา พาผมไปเบิ้งนะครับพาผมไปเบิ้งนะครับ
ครับฮะ
นี่ครับ
นี่คือต้นไม้คล้ายพญานาคของพ่อปู่แม่ย่า ลูกหลานมากราบขอพรกัน
อืม
เป็นต้นไม้คล้ายพญานาค
เป็นต้นไม้คล้ายพญานาค
ค่ะต้นไม้ใช้พญานาค
เรามายืนอยู่ด้านหลังท่านจะเป็นคล้ายๆท่านเลื้อย
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
ใครใครมาขอพรก็สำเร็จนะคะดู
นี่
ก็จะมีสันหลังค่ะ
อ๋
จะเป็นต้นไม้คล้าย
โอ
อ
้
พญานาค
ต้นอื่นเลื้อยกลมแต่ไม่มีสันหลังของต้นนี้นะคะ
อ๋อครับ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 
ค่ะ
นี่เป็นต้นไม้คล้ายพญานาคของพ่อปู่แม่ย่า
อันนี้อันต่อไปเป็นเอียงครับพ่อ
ตัวนี้จะเป็นเทวดาหน้าขาวหลังจากที่ทำบุญใหญ่นางฟ้าหน้าขาวเปิดวังครั้งใหญ่
นางฟ้า เปิดวังครั้งยิ่งใหญ่
เพิ่งเกิดขึ้นบ่ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เฮ็ดบุญนิมนต์พระมาเก้าสิบเก้ารูป
อ่าพ่อกับแม่
ครับ
แต่ไปนิมนต์ได้ร้อยเจ็ดลูก
แต่ได้มาร้อยเจ็ดรูป
อ
ครับถืวายเครื่องอัฐบริขารบวชถวาย
ม
เป็นสังฆทานแต่เป็น
สังฆทานถวายโต๊ะจีน
ครับ
เครื่องอัฐบริขารและถวายภัตตาหาร
อ่า ครับพอดี
แล้วก็แล้วก็เกิด
ค่ะ
ครับพอดีอุทิศส่วนบุญให้วันที่สิบสามวันที่สิบสี่วันวาเลนไทน์มันก็ขึ้นหน้าตัวนี้เอง
วันที่สิบสามทำบุญเสร็จวันที่สิบสี่หน้าท่านขาวขึ้นเลย
อ๋อ
อุ้ยอยากเห็นนะลองแม่แม่นำพาไปหน่อยได้
อ่าเดี๋ยวเราไปดู
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ไหมคะ ตรงไหน
เดี๋ยวให้แม่พาไปเข้าไปดูต้นไม้ใหญ่นั้นก็ได้
นี่ไงคะ
อยู่ดีเกิดเป็นเทวดาหน้าขาว
ค่ะมันจะขึ้นมาเองเลยค่ะเหมือนสวมมงกุฎเลยหน้าขาวๆนะคะ
อืม ขนลุกดีนะ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกขนลุก
ด้านหลังนี้จะ
ค่ะ
อืม ก็ เนี่ยครับก็มากราบไหว้หลังจากทำบุญก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์นี้ขึ้น
อืม
อืมอืม
ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อหนึ่งนะที่ว่ามันเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
แล้วก็คนแถวนี้ศรัทธากันค่ะแล้วก็ได้ๆคือเรามาเนี่ยเราก็สัมผัสได้ว่ารู้สึกร่มเย็น
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเออมัน มันสบายใจ
สามพันบาท
เป็นศาลเก่าของปู่ย่านะครับเนาะ
จ้าท่านว่าให้เก็บไว้เด้อ
อ๋อ
เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพิ่
อืม
อันนี้เป็นไม้ที่เคยเป็นศาลเก่านะครับ
นว่า จ้า จ้า
ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยก็คือ
ศาลเก่า
พื้นที่ที่เป็นศาล
เป็นตำแหน่ง
ค่ะ
เก่า
ค่ะ
จุดนี้นะครับ
ศาลเก่าที่มีอายุร้อยกว่าปีใช่ไหมคะแม่
ค่ะ ค่ะเกือบสองร้อยปี
เกือบสองร้อยปี
เกือบสองร้อยปีโอ้
อืม
ถือว่า โบราณ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่
ครับผม ครับมาเยี่ยมชมปู่ย่านะ
ค่ะ
สาธุครับองค์ปู่
มันเหมือนกับอ่ามันเหมือนกับที่
องค์ย่าพญานาคเด
ที่การเปิด้เป็นการเปิด
อลูกหลานมากราบมาไหว้มื้อนี้ก็ให้
เปิดมา
ว่า
ให้
เดี๋ยวให้แม่ว่า
อยู่สุขร่มเย็นสุขภาพแข็งแรงให้ลูกร่ำลูกรวย อันใดที่ลูกขออันใดที่ลูกได้ก็ให้ประสบความสำเร็จเด้อครับเด้อสาธุ
คือต้นไม้ใหญ่ปกติถ้าไม่ไม่ใช่คนแบบว่าอ่าพิเศษหรือยังไงไม่รู้นะต้องพาไปแต่ถ้าบางคนก็เชยไม่พาไปไม่ชวนไปนะ
อืม
ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ข้างในมันคล้ายกับเมืองลับแลแล้วก็ถ้าเราดูให้ดีมันเหมือนเหมือนประตูขุมทรัพย์ค่ะ
อ๋อค่ะ
ของพ่อปู่นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ
อืม ได้ครับ
ไปขอพรค่ะ
เขาจะพาไปตรงต้นไม้ใหญ่นะคะที่มีความเชื่อว่าเป็นประตูเมืองลับแลใช่ไหมคะแม่แล้วเป็นปากขุมทรัพย์
ค่ะ
ที่เหมือนปกติแล้วอ่ะ ไม่ได้พาไปง่ายๆนะ
ค่ะ
ค่ะ แต่วันนี้แม่เขารู้สึกว่า
คือ
อืมพาไปดีกว่าสองคนนี้พาไปดีกว่า
อืม <laughs>
เขารู้แน่เลยว่าเตรียมเก็บตังค์สร้างเรือนหอนะเราอะ
ว้า
ง่ายๆว่าอ่าบุญบารมีถึง
ครับ
ก็ได้มา ก็จะชวนมาปกติก็ไม่ได้ชวนทุกๆคนนะขอเอาเลยค่ะเพราะ
ค่ะ
ให้ได้ร่ำได้รวย
ว่าพ่อปู่พ่อปู่แม่ย่าเปิดแล้ว แล้วจะใครจะขอเอา
โหนี่ขนลุกเลยนะ
ขนลุกเหมือนกัน
บอก
ขนลุกไหมครับ
ค่ะ
บอกบอกได้อย่างเดียวเลยว่าความเชื่อความศรัทธาปาฏิหาริย์ก็จะเกิดกับทุกคน
ครับ
ถ้าใครไม่มีความเชื่อปาฏิหาริย์ก็จะไม่เกิด
ครับแม่
นะคะ
ครับ
อันนี้คือคือแม่สัมผัสอันนี้เป็นเกาะกลางน้ำนะคะ
ค่ะ
เกาะกลางน้ำเนื้อที่สี่ร้อยกว่าไร่ค่ะ
อืม
อ่าไม่ได้แคบนะ เกาะกลางน้ำน้ำรอบหมดเลยค่ะ
ครับ
นี่ไงผลไม้ผลไม้ป่าเห็นไหม
อันนี้คือหมากอะไรครับ
ลูก มะแป่มลูกแดงๆนะคะถ้ายังไม่สุกก็ลูกเขียวๆได้ค่ะ
กินได้ปะครับ
เรามาเดินศึกษา
สีแดงกินได้ค่ะ
มาเดินศึกษาธรรมชาตินะ
มาแปมมาแปม
เปรี้ยวหวาน
นี่บอกครับแม่
จ้า
เอ้าโอ้เดี๋ยวลองชิมเบิ่งครับ เป็นไม้ทิพย์เอ้าผลไม้ทิพย์จากปูจากงาเอ้าหน้าตามันเหมือน
อืม
เหมือนมังคุดเนาะ
ค่ะ
ไหนชิมสิ เป็นไง
เหมือนมังคุดแต่เปรี้ยวๆแล้วก็จะหวานหน่อยๆพี่ต้อยชิมไหมคะ
รอไหนขอชิมหน่อย นี่ ผลไม้ อ่าปู่ย่า
กินลูก
ให้ชิมแล้วนะครับ
กินลูกมันใช่ค่ะ นุ่ม
อ่ะลองดู
อืม เหมือนมังคุดแต่เปรี้ยว
ใช่
อุ้ยอร่อย
อร่อยหนูว่ามันแก้พวกดับกระหายได้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เหม็นเหมือนน้ำมากเหมือน
อืม
เพิ่งเข้ามาครั้งแรก
มาแป้มมาแป้ม
แปดเดือนผ่านไปเพิ่งเห็น
หมักแป้ม โหทริปนี้เดินป่าทุกทุก ทุกวัน
เราเดินป่าเมื่อไหร่เราก็กินตลอดเลยนะพี่เนาะ โอ้ขนลุกอีกแล้ว
<laughs> โอ้ต้นใหม่นะ อันนี้
ว้าว
นี่บอกครับแม่
ใช่ใช่
แม่ขนลุกเลย
ใช่ ขอบคุณมากเลย นี่ค่ะ คุณขอพรได้แล้วก็ถ่ายรูปได้สามสี่ห้าวันแล้วค่ะแม่ไม่ลา ไหว้เลยค่ะ
ถึงที่เราเห็นเป็นต้นไม้ใหญ่
ครับ
ที่แม่จ้ำบอกเราว่าตรงนี้เป็นประตูเมืองลับแล
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่เขามีความเชื่อกันมากๆว่า มีเมืองบังบด หรือว่าเมืองลับแลอยู่ตรงนี้
ใช่ เมืองบางบท เมืองบางบทเป็นเป็นชื่อเรียกทางอีสานนะครับคำว่าบางบทเนี่ยมันเป็น เหมือนเมืองที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอาจจะเป็นอีกมิติหนึ่งอีกภพหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเอ่อพอไปถึงนะครับความรู้สึกจริงๆตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าขนลุกนิดนึงครับเราจะรู้สึกขนลุกมากๆเพราะว่าไหนจะสภาพป่าที่ดูดึกดำบรรพ์แล้วก็รวมถึงต้นไม้ที่รูปทรงเขายิ่งใหญ่อะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราเราก็เลยรู้สึกว่าอำนาจหรือพลังพลังของธรรมชาติที่เราได้สัมผัสตรงนั้นเนี่ย มันมันค่อนข้างกระทบเราแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันมันประทับใจอะครับ
มีมีลักษณะคล้ายๆกับประตู
ช่องประตู
ใช่
อ่าเป็นเหมือนช่องประตูเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ก็
แม่จ้ำก็บอกว่าตรงเนี้ยคือจุดที่เป็นประตูแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็เดินตามแล้วก็เดินตามคือแม่จ้ำก็พาเดินวนรอบก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะแม่จ้ำบอกว่าเราต้องเดินวนไปตามไปทางด้านหลังแล้วค่อยลอดออกมาเพื่อเป็นความสิริมงคล
อืม
เพราะเขาเชื่อกันว่าถ้าเราทะลุเดินเข้าไปเลยอ่ะ
ถ้าเราไปนี่เดี๋ยว ไปที่อื่น
จากข้างหน้า
เราอาจจะหลุดเข้าไปอยู่อีกมิติหนึ่งก็เป็นไปได้อะไร
แสดงว่าคืออ้อมอ้อมมาหลอดทาง
เอออันเนี้ย
ประมาณนี้นี่ก็เป็นความเชื่อของคนที่อยู่ตรงนั้นค่ะซึ่งเขาก็แนะนำให้เราทำตามเนาะ
ครับ ใช่และในความเชื่อของพวกเราก็คือเชื่อฟังผู้ใหญ่นั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
เขาบอกมาให้เราทำแบบนั้นเราก็เราก็ทำตามดีกว่ากันเอาไว้ไม่เสียหายครับเราก็เลยเดินตามแล้วก็จูงมือกันลอดประตูจากส่วนนั้นจากข้างหลังนะครับเดินออกมาแล้วก็
ใช่ ใช่ อืม
ตั้งสมาตั้งสมาธิดีๆตั้งสติดีๆแล้วก็ขอพรครับหลังจากนั้นเราก็เราก็ได้เดินทางออกมานะครับออกมาจากจากป่าแห่งนั้นแล้วก็
ใช่ค่ะ
เอ่อต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นทีแรกเราก็รู้สึก มันน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
มันน่าสนใจเพราะมีหลากหลายเรื่องราวที่สอดคล้องกันดูเป็นเรื่องราวที่มันทำให้เรารู้สึกว่า
ครับ
เออมันมีความบังเอิญหลายอย่างมากๆเลยค่ะ
<laughs> อันนี้ต้องบอกเลยว่าความบังเอิญเนี่ยเป็นเป็นความรู้สึกส่วนตัวของพวกเราเลยนะครับเพราะว่า
อืม ใช่
เราเป็นพวกที่ เห็นแล้วไม่ได้แค่เห็นผ่านไปอะครับเรารู้สึกว่าเวลาเราพบเจอประสบพบเจออะไรเราชอบปะติดปะต่อเรื่องราวเพื่อที่จะหาเหตุผลที่แท้จริงของมันนะครับ
เขาเรียกว่าทำความเข้าใจแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าสายมูการมามูของเราในครั้งนี้เราเลียบเลาะไปตามบึงโขงหลงค่ะบึงโขงหลงที่มีความเชื่อและตำนานเกี่ยวกับเรื่องพญานาคที่เขาว่าเหมือนเป็นเมืองที่ล่มใช่ไหมคะเป็นเมืองของเป็นเมืองล่มสลายที่ถูกพญานาค
ครับ ครับ เป็นเมืองล่มสลายที่ อืม
มาสาปไว้ทำลายและกลายเป็นบึงโขงหลงขนาดใหญ่เพราะฉะนั้น
ทำลาย ครับ
ที่นี่ก็เป็นจุดเช็คอิน checkpoint ที่ใครมาบึงกาฬมาไหว้ปู่อือลือก็ต้องมา นั่นก็คือศาลปู่อือลือ
ที่กล่าวมาในในในประวัติในเรื่องราว เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ เกิดเมืองใหม่นั่นก็คือบึงกาฬเป็นจังหวัดที่
ได้
เจ็ดสิบเจ็ด ของประเทศไทย วันนี้มาถึงตรงนี้ครับ
ตรงนี้คือตำหนักปู่อือลือใช่ไหมคะ
ตำหนัก ครับผม
ตำหนักปู่อือลือ โทษนะคะ
ตำหนักปู่เจ้าอือลือนะครับ ปู่อือลือคุ้มครอง นะครับณตำหนักแห่งนี้ปู่อือลือดูแลอยู่เดี๋ยวเราก็ไปไหว้ปู่อือลือกันครับ การมาศาลปู่อือลือเนี่ยนะครับ คือสิ่งที่เรา ได้มาถึงเนี่ยเราก็คือได้มาสัมผัสเรื่องของการที่เป็นความรู้สึกของการที่แบบเหมือนได้กลับมาหาผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ซึ่งก็มาขอพรมาขอการอวยพรอวยชัย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยฮะ
อือฮึ
ก็เรารู้สึกอบอุ่นมากนะครับ เพราะว่าตัวแทนของของศาลปู่อือลือแห่งนี้ก็จะมีพ่อจ้ำ
ค่ะ พ่อจำ
อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวย ให้มีเงินเป็นพันพันล้านเลยอยู่เย็นเป็นสุขอายุวันยืนเด้อกูเด้อ
ที่คอยต้อนรับแล้วก็เออมาลูกทำนู่นทำนี่แล้วอืมเขาก็จะอวยพรไปอือฮึ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพราะตามความเชื่อของคนบึงกาฬแล้วค่ะ หรือคนที่มามูที่บึงกาฬเนี่ย เขาเชื่อว่าการที่เรากลับมาเคารพสักการะและฝากเนื้อฝากตัวให้ผู้ใหญ่ให้พรเนี่ย เป็นถือว่าเป็นเรื่องสิริมงคลที่เราพึงจะทำ
ครับ อืม
สิ่งแรกที่เขาให้เราทำก็คือเหมือนแนะนำแนะนำเรา
ครับ ครับ
ให้กับปู่อือลือหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ทราบว่าเราได้มาเยือนสถานที่นี้แล้วเรามา
อืม
ถึงแล้วนะ มาขอพรขอชัย แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อให้พร
อืม
แล้วก็อวยพรแก่เรา
ครับ
ในสิ่งที่เราปรารถนาค่ะ
หลานมีปูเฮาคักเลยเจ้าบ้าน ลูกสมเราจะลูกหลานเด้อเขาเจ้าหนังพวกมันนี่หัน เด้อให้ดังทั่วฟ้าเลยให้ดังก้องเลยนะโลกเฮานี่ให้มีเงินสิบล้านร้อยล้านพันล้านเอาโกดล้านเลยรวยรวยโชคหมานสุขภาพเป็นเองเด้อผู้เด้อหาดูให้ลำด้วยละหลานเด้อลูกหลานกูเฮาหลานเอ้ย อ่ามาตำแจมมา ไว้ลูกสมเราจะลูกหลานกูเด้อให้ไปนะกันมานะกันเด้ออย่าแตกแยกกันเด้อหลานเด้ออายุนะกันเด้ออย่าให้มีเจ็บมีเป็นมีป่วยละอยู่นะกันหักแพงกัน อย่ามีเจ็บมีป่วยอยู่ดีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยขอให้รวยเป็นพันๆล้านเลยสิบล้านร้อยล้านพันล้านให้ดังทั่วโลกได้ลูกหลานกูเฮา
สา
ทางนี้จะได้ทุกคนหลานเลย
ธุ
เราเรียบร้อยไปแล้วนะฮะบึงโขงหลงนะครับเราต้องลงเรือบ้างครับ
จะมีดอกไม้จะมีดอกบัวสวยๆตอนเช้าอ่ะอันนี้แหละคือบึงโขงหลง
อืม
นะตั้งตั้งตั้งแต่ที่ตูมตามเห็นดอนพระทองมันจะยาวมาจากนี้ถึงนี้เลยอ่ะสองข้ามสองอำเภอ
ครับ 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 อ่ะเราลงไปก่อน
นั่งหน้าน้องนั่งหน้าเดี๋ยวพี่ก้อยนั่งข้างหลัง
หนูขึ้นเลยนะคะ
เดี๋ยวเรานั่งข้างหน้านี่แหละ
ขอโทษนะคะ
น้องสองคนนั่งหน้าค่อยสวย
ครับ
ขอบคุณครับก็ขอบคุณครับ
หนูคุณพ่อหาเนี่ย
อันนี้จะเป็นตะกร้า
ครับ
เอาของไปไหว้ตำหนัก
เป็นของไปไหว้ตำหนักนะคะ
ไปไหว้เกาะดอนโพ
ที่เกาะดอนโพ นี่ นั่งเรือไปละ
ที่นี่มีเสน่ห์มากๆนะครับเพราะว่าบึงโขงหลงเป็นบึงขนาดใหญ่มากๆแล้วก็มีธรรมชาติที่งดงามมากๆซึ่งช่วงเวลาที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงเวลาเหมาะเจาะมากๆครับเป็นช่วงที่ก่อนจะค่ำก่อนจะเย็นพอดี
ค่ะ เป็นช่วงแสงเย็นค่ะต้องบอกเลยว่าบึงโขงหลงเนี่ยเขาจะมีเกาะเล็กเกาะน้อยที่อยู่กลางบึงโขงหลงค่อนข้างหลายจุด
แสงเย็น ครับ
แต่ในวันนี้ที่เราเลือกจะพาคุณผู้ชมไปนั่นก็คือเกาะดอนโพค่ะ
ครับ
ซึ่งเกาะดอนโพเนี่ยก็อย่างที่บอกพอเรานั่งเรือไปไปถึงเทียบท่า
ครับ
เขาก็จะมีเป็น
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่แล้วก็
อืม
มีเป็นเซตไหว้ให้เรานำไปสักการะบูชาเพื่อขอพรปู่อือลือที่อยู่กลางเกาะดอนโพนี้เหมือนกัน
ครับ หนึ่งสิ่งที่สำคัญของบึงกาฬเลยนะครับตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของการมาบูชาสักการะกราบไหว้เนี่ยนะครับทำให้ทุกคนได้ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปถึงพื้นที่ที่สวยงามเข้าไปถึงดินแดนที่ผมรู้สึกว่าธรรมชาติอีกเหมือนเดิม
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีสอดแทรกของเรื่องของความเชื่อต่างๆที่ที่คนในชุมชนในท้องที่เนี่ยนะครับเขาผลักดันให้ทุกคนได้รู้จักเหมือนเราได้เขาเรียกว่าอะไรได้ท่องเที่ยวไปตาม
ค่ะ
จุดที่เรียกว่าเป็นความเชื่อของชาวบ้านทุกๆคนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกจากที่ศาลปู่อือลือเราได้ฝากตัวขอพรอวยชัยไปแล้วตอนนี้เราก็ลงเรือมาที่กลางบึงโขงหลงเพื่อที่จะขอพรด้วยตัวเราเอง
ครับ อืม ครับ
เพราะตอนแรกเราให้เขาอวยพรให้แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาขอพร
ครับ ด้วยตัวเราเอง
จาก ด้วยตัวเราเองจากปู่อือลือที่กลางเกาะดอนโพ
ผมรู้สึกว่าการที่เราเดินเดินทางท่องเที่ยวในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ
อือหือ
พอมีเรื่องราวให้เราได้เดินตามมีเรื่องราวให้เราได้ไปพบเจอเนี่ยมันทำให้การเดินทางนั้นพิเศษขึ้นมามากๆนะครั่
ค่ะ ใช
บเราก็ได้พบเจอกับบรรยากาศต่างๆได้พบเจอกับกับผู้คนในท้องที่ต่อให้เป็นรูปแบบนี้ในรูปแบบของความเชื่อความศรัทธาพวกเราก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากๆที่ได้มานะครับที่สุดท้ายที่เราไปนะครับนั่นก็คือวัดถ้ำชัยมงคลนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งชื่อนี้พวกเราไม่คุ้นเคยเลยแล้วก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินบ้างและไม่เคยได้ยินบ้าง
พี่ต้อยและก็แม่จ้ำเขาบอกกันว่าที่วัดชัยมงคลที่นี่
ครับ
มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก
อือฮึ ครับ
นั่นก็คือเศียรปู่และก็เศียรย่า
ครับซึ่งเราเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าอ้าวมีเศียรปู่และเศียรย่าอยู่ตรงนี้ด้วยเหรออยู่ตรงวัดถ้ำชัยมงคลตรงนี้ด้วยเหรอครับก็นักท่องเที่ยวหรือใครหลายคนที่อยากจะกราบไหว้เนี่ยถ้ามีโอกาสได้เดินทางมาที่นี่ก็จะมีให้กราบไหว้สักการะเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ซึ่งลักษณะหินของเศียรปู่และเศียรย่าค่ะ จะเป็นรูปร่างที่คล้ายๆกับงู อย่างที่เหมือนเราเห็นตรงที่ถ้ำนาคี
ครับ
จะคล้ายๆกันค่ะ
อ่า
แต่ตรงนี้จะมีเศียรที่ค่อนข้างใหญ่
ใหญ่มาก
แล้วก็มีรูปทรงที่เหมือนงูมากจริงๆ
ครับ
เศียรปู่โพธิ์ดำเขาว่ากันว่าให้มาขอพรเกี่ยวกับเรื่องการงานอาชีพและความสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ความสำเร็จ เขาบอกกันว่าให้มาขอกับองค์ปู่โพธิ์ดำเลยค่ะแม่จ้ำก็พาเราไหว้ไปที่ข้างหลังที่บอกก่อนเลยนะว่าว่าไม่ได้พาใครเข้าไปได้ง่ายๆอืมเพราะว่าเป็นการเข้าไปเปิดเนตร
ครับ อืม
นี้เป็นเสียงปู่ที่ถูกเปิดมาได้ พักหนึ่งแล้ว จะประมาณสามสี่เดือนได้ ทุกคนมาก็อยากเข้ามาหาแม่ติ๊กเพื่อที่จะไปเปิดกับองค์พญานาค มันก็ไม่ใช่เดี๋ยวหนูเข้ามาทั้งสองคนเลยลูกพร้อมกัน
และที่สำคัญคือต้องบอกว่าที่สถานที่ที่เรามีโอกาสได้ไปเนี่ยอย่างวัดถ้ำชัยมงคลหรือตรงเศียรปู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกนั่นแหละเพราะฉะนั้นการที่จะพาใครเดินลัดเลาะเข้าไปใกล้อะไรเงี้ยมันมันมันก็มีมีเรื่องของการพิจารณาในหลายๆเรื่องซึ่งเราก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าแม่จำบอกว่าอ่ะวันเนี้ยเป็นโอกาสดีก็เลยแบบจะพาลูกทั้งสองคนเข้าไปกราบไหว้ข้างหลัง
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าปู่กับย่าอนุญาตแล้ว อีกแล้ว
อีกแล้ว <laughs> เหมือนที่เอ่อ ดอนหม้อทอง
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เราก็พอเหมือนท่านอนุญาตนะคะ เราก็เลยได้เข้าไปไหว้ทางด้านหลังเพื่อขอพรความเป็นสิริมงคลค่ะ
ครับ
ให้ท่านเปิดทรัพย์เปิดตามความเชื่อที่แม่จ้ำเขาได้บอกเราเนาะ
ครับ ใช่ครับ
และยิ่งไปกว่านั้น นั่นก็คือวันนี้เป็นวันที่แม่จ้ำได้ทำความสะอาดเศียรย่า ซึ่งไม่เคยเปิดให้ใครเข้าไปไหว้
ครับ ครับ
เศียรย่าเลย
ใช่
เราเลยได้เป็นคนกลุ่มแรกที่ได้เข้าไปกราบและสักการะเศียรย่า
อ่า
และสำหรับตรงนี้นะคะก็คือเศียรย่าทวดทองคำหรือเศียรย่าทองคำนั่นเองค่ะ โดยคนที่นี่เขามีความเชื่อกันว่าย่าทวดทองคำเป็นคนดูแลทรัพย์สินทั้งหมดของเมืองบาดาล เพราะฉะนั้นใครที่อยากขอพรเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองและก็ทรัพย์สินให้มาขอกับองค์ย่าค่ะ
คือจริงๆแล้วมันมืดค่ำขนาดนี้ก็ <laughs> ก็มันก็แปลกๆกันนะครับแต่ว่าเราพอเราเข้าไปด้วยด้วยจิตใจที่ที่เราอยากจะมากราบไหว้ขอพรจริงๆอะไรเงี้ยครับแม่จำก็คอยดูแลอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยได้เก็บภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูแบบ
ค่ะ ค่ะ
มืดๆค่ำๆแบบนี้
ข้างล่างนี้จะเป็นประตูสมบัติ
อืม
ที่อยู่ เศียรที่หนูจับที่หนูรู้สึกอยู่เนี่ยหนูจับได้เลย อ่ะหนูมายืนอยู่ตรงเนี้ย ทั้งสองคน
ถอดรองเท้าไหมคะ
เอาหน้า ไม่ต้องถอดค่ะเอาหน้าไปชิดเลย เอาหน้าไปชิดเลย
อยู่เลยเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
ที่ได้เข้ามาชมย่าทวดที่ได้สัมผัสย่าทวด โดยการผ่านเศียรของท่าน เป็นบุญบารมี ของลูกที่มา องค์ย่ากับองค์ปู่ เคยมีเศียรไหนที่ใหญ่ขนาดนี้ที่เปิดมามีเศียรนี้เศียรเดียว
อืมครับ
แล้วหนูก็เป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงคนแรกที่ได้จับ
ก็สำหรับทริคในการขอพรเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคนะครับ คือเป็นสิ่งที่เขาว่ากันมานะครับ นั่นก็คือเราจะขอเฉยๆมักจะไม่ค่อยได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าเราต้องรู้จักที่จะให้ด้วยครับ เพราะว่าเวลาที่เราจะเอ่อให้ใครช่วยเราเนี่ย เราต้องมีเขาเรียกว่ามีบุญคุณต่อกัน
ค่ะ
ได้ช่วยเหลือกัน ถึงจะสามารถช่วยได้
เขาก็เลยอย่างที่แม่จ้ำบอกค่ะว่าเวลาคนที่มาขอพรเกี่ยวกับพญามาขอพรกับพญานาคเนี่ยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประมาณเนี้ย
ครับ
เราต้องให้เขาก่อนนั่นหมายถึงให้บุญให้กุศลในสิ่งที่เราได้บำเพ็ญเพียรหรือว่าภาวนา
ใช่ อือฮึ
หรือแม้กระทั่งการทำบุญเล็กน้อยใดๆก็ตามระลึกถึงนึกถึง
ครับ
ให้ท่าน
อือฮึ
ก่อนที่เราจะขอพร
ครับ
เพราะว่าพญานาคถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีทรัพย์สมบัติที่เขาเชื่อกันว่านะคะมีทรัพย์สมบัติมาก
อือฮึ
เราก็ให้บุญเขาก่อนก่อนที่จะขอเขา
<laughs> ถือว่าแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
ว่า ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประมาณนั้นอันนี้เป็นความเชื่อเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเผื่อคุณผู้ชมนำไปปรับใช้นะคะ
ครับ ครับ
พญานาคเพิ่นสิบ่สามารถที่บวชได้เพิ่นจะอยู่ในร่าง
อ๋อครับ ครับ
ปาล์มเอามาให้คุณครูถ่ายให้ครับทีนี้ปาล์มจะได้ทำเลย
ของฤาษี นะคะเพิ่นสิอยู่ในร่างของฤาษีการบำเพ็ญเพียร
ครับ แป๊บนึงนะ
เพราะพญานาคไม่สามารถที่จะบวชเป็นพระได้
พระได้
มาขอคารวะถึงลูกหลานจะไปเกิดในชาติใดๆก็ตามลูกหลานกลับมาชาตินี้แล้วมาขอคารวะองค์ปู่ขอมอบบุญกุศลที่ลูกหลานเคยบำเพ็ญเพียรมาในอดีตชาติที่ลูกจำได้ก็ตามในชาตินี้ลูกจำบ่ได้ก็ตามทุกๆครั้งที่ลูกไปขอส่งพอบุญให้องค์ปู่ดำยาคำที่อยู่ณที่นี้ส่งผลให้ลูกได้ประสบความสำเร็จมีงานที่ดีมีโชคมีลาภด้วยเทอญสาธุ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้นั่นคือคติเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเนาะ
อืม ทำสิ่งที่ดีเราก็ย่อมได้สิ่งที่ดี เรามอบเราเป็นผู้ให้ เราเป็นผู้รับที่ดี เราเป็นผู้ที่มีจิตใจซื่อตรง เป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่ดีอะไรเงี้ยครับ เราก็จะสามารถสรรสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตของเราและผู้ที่อยู่รอบข้างได้ สรุปแล้วพวกเราก็ได้เจอเรื่องที่ไม่ได้ไกลเกินกว่าตัว ไม่ได้ใกล้เกินกว่าตัว หรือว่าไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนอกจากความเป็นจริงที่มันย้อนแย้งกลับมาสอนพวกเราเองนะครับ
ใช่ค่ะอย่างที่พี่ตูมตามพูดเลยก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวดีๆที่เราได้เรียนรู้เนาะ
ครับ เดินเดินไปตามทางที่บอกว่าหัวใจกระดำกระด่างจะงดงาม หวังว่าใจสามสามที่ทวงถามหาความสดใสจะกลับมา เพียงไหว้วอนขอพรสร้างแสงที่ปลายทางให้เปิดให้เดินไหว เพียงไหว้หวังว่าหัวใจที่อดสู้ไม่อดตายเหมือนคราวก่อน จึงไหว้วอน จึงขอพร องค์เทวา โอ้ย เพียงไหว้วอนและขอพรสร้างแสงที่ปลายทางให้เปิดทางให้เดินไหว เพียงไหว้หวังว่าหัวใจที่อดสู้ไม่อดตายเหมือนข้าวก่อน เลยไหว้วอน กราบขอพร เพียงหวังชีวิตไม่อดตาย โปรด ช่วยฉันที ฉันมี แค่ความดีมาแลกใจ โปรด ช่วยฉันที หากมีแค่ความดี ชีวิตจะอยู่ ได้ไหม